ครูมาถามขาดคำตลก
โอเคครูดูเข้ามาแล้ว
คุณลุงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยอ่ะ
เข้ามา
โอ้
ไม่มีใครเลย
ยาสวัสดีค่ะคุณครู
อ้าวมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ
คน
เนาะ อ่ะ
แต่ไม่
เห็นหน้าจอที่ครูแชร์อยู่ไหมเอ่ย หืม
ห้า
เนี่ยอยู่ที่ข้อสี่ที่ตอนนี้เนาะ
เห็นค่ะ
อ่าลงมือทำต่อได้เลยนะครับเนาะอ่าลงมือทำต่อได้เลย
หนูทำงั้นหนูทำข้อที่
อืม
ห้าเลย
ใครเสร็จแล้วเนี่ยทำหน้าเอ่อเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามรอได้เลยนะครับเนาะเอาข้อสี่เสร็จกันหรือยังเอ่ย
ได้เลยนะคะ สม
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วจะไปต่อแล้วนะข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าเนาะ พี่ส้ม
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อที่ห้านะครับพี่ส้มปล่อยทดลองเรื่องใดบ้างอ้าวตอบ พี่ส้มปล่อยทดลองอยู่สองเรื่องใช่ไหมอืม
ลุงกินน้
เออนะครับตอบ
ครูขา
ส้มปล่อยทดลองอะไรเอ่ย
ลุงกินน้ำกับน้ำมะนาว
อ่ารุ้งกินน้ำนะครับ และน้ำมะนาวเปรี้ยวอ่า
ลุงกิน กับน้ำมะนาว
กลายเป็นน้ำมะนาวหวานนะครับเนาะ
ต้องกินน้ำกับน้ำมะนาว
เมื่อกี้เพื่อนบอกว่ารุ้งกินน้ำและอ่าน้ำมะนาวก็ได้นะครับเนาะ
ของคุณครู
เออได้ได้ได้เลยนะครับเนาะใครตอบไปแล้ว
น้ำกับน้ำก็ได้นะ
ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าเขาก็ทำการทดลองเรื่องเอ่อน้ำมะนาวใช่ไหมอ่าทำจากน้ำมะนาวเปรี้ยวให้กลายเป็นน้ำมะนาวหวานนะครับเนาะ อ้าว
หนูก็เลยว่าโคตร
เป็นน้ำมะนาวอย่างเดียวได้ไหมคะมันยาว
อ่าได้ครับได้เลยเนาะอ่าทดลองเรื่องน้ำมะนาวอย่างเดียวก็ได้นะครับ
ครูหนูไม่อยากเขียนเยอะนะ
<laughs> สักสิบหน้าเลยอืม
โอ๊ยครูประมาณนั้นแหละ
ำครูลุงไหนบอกว่าไหนเอาสารนะสามน้ำ
เหนื่อยเลย สั่งแม่นวดอยู่ตลอดเวลา
สามหน้าครับสามหน้าพอแล้วเนาะ
สามสาม
เออ อ่า
ครูหนู
สามหน้าเหรอ
หนูหนูคือ
สามหน้าครับหน้าเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองและเจ็ดสิบสามเนาะ
หนู ครูดูหนูคิดว่าเดี๋ยวหนูจะไม่เข้าเรียนแล้ว
<laughs> ทำไมล่ะ
เราออกไปดู TikTok หมดแล้ว
มันจะไปดูติ๊กตอกเหรอ
แล้ว เราพอหนูเห็นครูแบบ
อืม
เอ๊ะอยากให้เข้าก็เลยเออเออเออ
อ้าวทำงานทำงานนะตอม
เข้ามาแป๊บเดียว
อ้าวข้อห้ามีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย มีไหม ส่วนใครเสร็จแล้วนะครับสามารถทำหน้าเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามก่อนได้เลยนะถ้าเกิดเราทำได้เนาะไม่ต้องรอเพื่อนนะครับถ้าเกิดเสร็จแล้วก็พักก่อนเสร็จก่อนพักก่อนได้เลยนะครับเนาะ
รักพ่อรักแม่รักครอบครัวมาก มันจำไว้นะ อนาคตอีกไม่ไกลนี้ คนแถวพระลานสักเขาจะเรียกหนูว่า
ครูหนูเสร็จแล้วหน้าต่อไป
อ่าเสร็จแล้วหน้าต่อไปใช่ไหมอ้าวมีใครยังไม่เสร็จหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดไม่เอ่ยมีไหม อ่าอ้าวอิงกี้เขียนเลยเร็ว อ่าเจ็ดสิบสองเสร็จแล้วทำเจ็ดสิบสามต่อได้เลยนะครับเนาะเจ็ดสิบสามนี่เป็นเรื่องของปริศนาคำทายใช่ไหมเราจะต้องอ่าอ่านบทร้อยกลองที่เขามีให้นะครับเนาะแล้วก็เขียนคำแล้วนำคำนั้นเนี่ยมาแต่งประโยคนะครับอ่าไม่ยากเกินไปเนาะเด็กๆคนไหนสามารถทำก่อนได้นะครับทำก่อนได้เลยนะครับอ้าวหน้าเจ็ดสิบเอ็ดเนาะเจ็ดสิบเอ็ดมีใครยังไม่เสร็จบ้างเอ่ย
แรกคำพู
หืม
ครูดูลุงเขียนว่าลุงกินน้ำกับน้ำมะนาวได้ไหม้
ได ครับได้เนาะอืม อ้าวคุณครูจะไปต่อแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนบางคนรอนาน
หนู หนู หนูแบบ
หาวง่วงนอนซะก่อน
หนูฟังเสียงครูมาเยอะแล้วแล้วตอนนี้หนูคิดว่าเสียงครูเป็นเด็ก
อืมอ้าวไปต่อแล้วนะ มีใครไม่เสร็จไหมครับมีไหมเอ่ย บอกได้นะไม่เสร็จครูเอ่อเสร็จคุณครูไปต่อแล้วนะครับ อ้าวหน้าที่เจ็ดสิบสองนะครับอ่าหน้าที่เจ็ดสิบสองอันนี้ง่ายๆเลยนะครับเขาบอกว่าให้โยงคำให้สัมพันธ์กันนะครับเรามาดูคำในแถวแรกกันก่อนนะครับอันนี้ถ้าใครสามารถทำก่อนได้ทำก่อนได้เลยนะครับเนาะคำแรกก็คือคำว่านักวิทยาศาสตร์ คำที่สองคำว่ามะนาว คำที่สามคำว่าน้ำเชื่อม อ้าวต่อไปคำที่สี่คำว่ารุ้งกินน้ำนะครับอ้าวต่อไปคำที่ห้าคำว่าดวงอาทิตย์อ้าวทีนี้เรามาดูแถวที่สองนะครับคำที่หนึ่งของแถวที่สองก็คือคำว่า ทดลองอ้าวอะตอมอย่าเพิ่งลากเส้นเนาะ
ทดลอง
อ้าวเดี๋ยวเพิ่มหนึ่งหน้านะเอามีรอยขีดขีดให้เพิ่มหนึ่งหน้านะครับเนาะ ทดลองนะครับต่อไปคำที่สองคำว่า หวานนะครับหวานเนาะ
ร้าน
อ่าหวานต่อไปคำว่า เปรี้ยวนะครับอ่าเปรี้ยวต่อไป คำเออคำที่เท่าไหร่เอาคำที่ห้าคำว่าแสงแดดนะครับเอาต่อไปคำสุดท้ายของแถวที่สองคำว่าเจ็ดสีนะครับ
สี
เจ็ดสีนะครับ
คร
ทีนี้มาดูนะคูรับอ่านักวิทยาศาสตร์เด็กๆจะโยงไปคำไหนดีเอ่ย
ครูขาครูดู
นัก ทดลอง
อ่านักวิทยาศาสตร์ก็ต้อง ทดลองใช่ไหม
ทดลอง
ทดลอง
อ่าทดลองนะครับเอาก็ลากเส้นโยงไปเลยนะครับ ทดลองเนาะ อ้าวนะครับต่อไปอ้าวต่อไปอ้าวเสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จหรือยังเอ่ย
คนขีดเองได้ใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วต่อไปคำว่ามะนาวมะนาวมะนาวต้องจับคู่กับ
มะนาวเปรี้ยว
เออเปรี้ยวใช่ไหมกับเปรี้ยวก็โยงเลยนะครับเปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยว
น้ำเชื่อมคู่กับหวาน
หวาน
เออ อ้าวเหลือหนึ่งสองสามข้อทำเองได้ไหม น้ำเชื่อมรุ้งกินน้ำดวง
ได้ค่ะ
ครูหนูทำเสร็จแล้ว
อาทิตย์อ้าวทำเองได้ทำเองเลย
ครูตอนตอนนี้คือหนูทำทุกอย่างเสร็จแล้วแต่เหลือแค่หน้าเจ็ดสิบสาม
คุณครู
อ่าเดี๋ยวเจ็ดสิบสามเรามาดูกันเนาะถ้าใครสามารถทำเจ็ดสิบสามก่อนได้ก็ทำก่อนไปได้เลยนะครับเนาะเชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆนะครับ <laughs> แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็เดี๋ยวรอไปพร้อมได้นะครับเนาะ อ่าหน้าเจ็ดสิบสองมีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย มีไหม
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีครูจะไปต่อแล้วนะ มีไหมถ้ามีบอกได้นะ อ่าไม่มีไปต่อแล้วนะครับเนาะหน้าสุดท้ายของวันนี้ก็คือหน้าที่ เจ็ดสิบสามนะครับอ้าวเจ็ดสิบสามเนาะเขาบอกว่าเติมปริศนาคำทายลงในช่องว่างนะครับอ่าแล้วนำคำมาแต่งประโยคนะครับเนาะอ้าวเติมปริศนาคำทายในช่องว่าง
เสร็จแล้วครับคุณครู
อ้าวเสร็จแล้วตรวจสอบคำตอบให้ดีแล้วพักก่อนได้เลยนะครับเนาะเตรียมตัวเรียนวิชาภาษาอังกฤษต่อได้เลยนะครับใครเสร็จแล้วสวัสดีครับต้นมา <laughs> เนาะอ้าว เนาะอ่านปริศนาคำไทยแล้ว นำคำมาแต่งประโยคนะครับเติมคำในช่องว่างและนำคำมาแต่งประโยคเนาะอ้าวมาดูข้อที่หนึ่งนะครับรูป อ่ารูปอ่า อุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับเนาะเขาถามว่า ฉันคืออะไร
ครับ โทรทัศน์
เปิดไว้ฟังข่าวดูภาพเรื่องราวก้าวทันเหตุการณ์ฉันคือ
โทรทัศน์
โทรทัศน์
อะไรนะ
โทรทัศน์
อ่าโทรทัศน์นะครับเนาะเราก็เขียนเลยนะครับอ่าทอทหารใช่ไหมเติมสระโอมีอยู่แล้วเนาะทอทอทหาร
โทร ทัศน์
รอเร
รือเรือ
อ อ่าทอทหารมหาอากาศเนาะ อ่าสอสารานะครับเนาะนอหนูกลันนะครับ อ้าวเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วพักก่อนได้เลยเจ้านายเนาะเอาเขียนชื่อเต็มส่งได้เลยครับ
แต่มันให้แต่งประโยคด้านล่างด้วยนะครูดู
เออ สวัสดีครับเจ้านายอืม อ้าว ถ้าเขียนคำเสร็จแล้วก็แต่งประโยคเลยครับทีนี้เนาะแต่งประโยคได้เลยนะครับอ้าวเช่นฉันชอบดูโทรทัศน์ฉันดูโทรทัศน์กับน้องฉันดูโทรทัศน์กับแม่แม่ชอบดูโทรทัศน์โอ้แต่งได้มากมายหลายแบบเลยนะครับเนาะอ่า อันนี้ครูให้แต่งเองให้เขียนเองนะครับเนาะครูไม่ได้เขียนให้ดูแล้วนะ เนาะ อ้าวเสร็จแล้วพักก่อนได้เลยเสร็จก่อนพักก่อนเตรียมตัวเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับเนาะอ่า อ้าวเหลืออีกสองข้อสามารถทำได้ด้วยตัวเองไหมเอ่ย ได้อยู่แล้วเนาะไม่ยากเกินไปไม่ยากเกินไปใช่ไหม อ้าวมีใครทำไม่ได้ไหมครับมีใครทำไม่ได้ครูจะไปสอนถึงที่บ้านเลยนะ
ค่ะ
<laughs> เออ อ่า คำศัพท์ที่จะนำมาเติมนะครับเนาะก็
ครูดุ๊กเสียคุณดุ๊กมัน ค้าง
คุณครูดูพระอาทิตย์จะแต่งว่าอะไรเดีย
ค้างอะค่ะ
เออพระอาทิตย์จะแต่งว่าอะไรดีล่ะอันนี้เนี่ยตอบได้สองคำนะครับถ้าเป็นคำตามบทเรียนน่ะก็เป็นคำว่าดวงอาทิตย์เนาะอ่าแต่เด็กๆจะเขียนคำว่าพระอาทิตย์ก็ได้ไม่ผิดนะครับเนาะ อ่า อย่างเช่น ฉัน
หนูหมายถึงว่าแต่งประโยคครู
มองพระอาทิตย์แบบนี้ก็ได้เนาะอ่าหรือพระอาทิตย์ให้แสงสว่าง
ครู
หรือ
ครูดูพี่ออมหมายถึงแต่งประโยค
ออมบอกว่าแต่งประโยค
อะไรนะ
ครูหมายถึงพี่ออมพูดถึงแต่งประโยค
อ๋อแต่งประโยคใช่ไหมอาจจะแต่งว่าดวงอาทิตย์
แสงแดดจ้า
อ่าดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างอ่าหรือว่าตอนกลางวันมีดวงอาทิตย์อ่าหรือว่าฉันมองดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์แสง
ฉันจ้องดวงอาทิตย์อะไรก็ได้เนาะอ่า อ่า
ครูดูกิริยาของหนูมีแต่คำว่าดู
ได้นะครับ แต่ถ้าแต่งให้หลากหลายกว่านี้ก็ยิ่งดีเลยนะครับเนาะ
ดูหมดเลย
อ่าทำได้ทุกคนเนาะใช่ไหม มีใครติดขัดข้อไหนไหมเอ่ย
ครูดูลุงกินน้ำแต่งประโยคแบบไหนได้บ้างอ่ะ
<laughs> อันนี้จะเฉลยครบทุกข้อแล้วนะเนาะอ่าอย่างเช่น
ครูดูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวพักเตรียมตัวเรียน
ลุงกินน้ำแต่งประโยคอะไรได้บ้างอ่ะครูดู
ต่อได้เลยนะครับ อ้าวรุ้งกินน้ำอาจจะแต่งว่าฉันมองรุ้งกินน้ำฉันชอบรุ้งกินน้ำเออฉันชี้รุ้งกินน้ำอะไรก็ได้นะครับอ้าวเสร็จแล้วก็สวัสดีนะครับเนาะ
ครูเสร็จแล้ว ครูเสร็จแล้ว แล้ว
อ่า
ค่ะ
ครับ อ่างั้นเดี๋ยวคุณครูจะอ่าสวัสดีครับอ่าคุณครูก็จะต้องอ่า
สวัสดีค่ะ
bye bye สวัสดีเด็กๆทุกคนแล้วนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวคุณครู
สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ส่งลิงก์ให้ส่งงานนะครับอ่า bye bye แล้วเจอกันใหม่นะครับเด็กๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดู
สวัสดีครับครับว่าไงอีฟ
ครูดู หนู ตอนที่หนูตอนนั้นน่ะตอนที่หนูกลับบ้านหนูเคยเจอสายลุงด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอสายลุงเพื่อนเราหรือว่ารุ้งกินน้ำของจริง
ครู คร
หืม
ของจริง
ู คุณดูกิริยาของหนูก็คือดูหมด
อ๋อ
ของจริงไม่ใช่เพื่อน
เลย
เอออ่าโอเค bye bye เด็กๆทุกคนนะครับเนาะสวัสดีนะครับแล้วเจอกัน
ดูโทรทัศน์ดูลุงกินน้ำ
นะ อืม
ดูดวงอาทิตย์ดูทุกอย่าง